TP โลจิสติกบริการรับส่งพัสดุ ทุกขนาดทุกไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยางรถยนต์นะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับยางล้อแม็ก อะไหล่รถนะครับตรงนี้เรารับจัดส่งหมดถึงบ้านทั่วไทยนะครับตรงนี้จะเป็นฝากระโปรงนะครับ นี่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์พวกตู้เสื้อผ้านะครับ ยางรถยนต์นะครับยางมือหนึ่งมือสองเรารับหมดนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องซีลมาไม่ต้องแพ็คมา จัดส่งถึงบ้านแน่นอนครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรายการล้อแม็กนะครับพร้อมยาง เราปิดหน้าเพื่อกันรอย ขีดข่วนตรงล้อแม็กนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับสินค้า รายการถัดไปจะเป็นยางสิบล้อใหญ่ๆแบบนี้เราก็รับนะครับ นี่นะครับยางสิบล้อจริงนะครับ ขอบยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะครับ นี่ครับน้ำหนักเกือบห้าสิบกิโลเราก็รับส่งถึงบ้านนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้เก็บของนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นพวก รั้วลวดหนามนะครับนี่นะครับซีลห่อหุ้มมาแบบนี้เราก็ส่งถึงบ้านเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านในเองจะเป็นรถมอไซค์นะครับตรงนี้เราก็รับจัดส่งถึงบ้านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นแป้งแหนมเนืองนะครับ นี่นะครับคือการจัดเรียงของเรา เราจะเอา สินค้าที่มีน้ำหนักมากเราเราจะไว้ด้านล่างนะครับ จากภาพที่เห็นก็คือ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ของดีเซลนะครับ สิบห้า ดับเบิลยู นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับชั้นหิ้งพระนะครับสินค้าตอนนี้ขายดีมากนะครับข้างในเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องก็ขายดีนะครับ ขายดี ค่อนข้างเยอะเลยครับช่วงนี้ เฟอร์นิเจอร์พวกตู้ไม้ก็ขายดีนะครับนี่นะครับยางก็ขายดี ขายดีมากครับช่วงนี้ โอ้ครับ สำหรับท่านที่สนใจจะใช้บริการที่สาขารังสิตนะครับ ให้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีคุณใหม่รับสายอยู่นะครับสามารถสอบถามราคาค่าขนส่ง ระยะเวลาการจัดส่งนะครับว่ากี่วัน สามารถโทรสอบถามได้นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ TP รังสิตนะครับ นี่นะครับ สาขารังสิตอยู่ใกล้ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ใกล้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 กับดรีมเวิลด์นะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ จอดรถได้หลายคันเลยนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ